สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะขอให้เป็นดาราสักก่อนมื้อนี้เพราะว่าฮานอยแตกคักอยู่เมื่อวานสามรอบจุๆเป็นจังไดมีผู้ใดใดผู้ใดตามของดารามาดามบ่เข้ากันไปหลายคนมากพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เข้าแต่ดารามาดามเด้หลายคักอยู่ช่องสุวรรณก็สามรอบจุๆเซียนหนุ่มก็สามรอบจุๆอุ้ยรอเรือขึ้นมาอย่างเต็มที่แล้วก็ล็อกเก็กอีกพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผู้ใดไปเมื่อวานนี่โชคดีมีชัยกันแทบจะทุกคนเนาะ อ่ะดีใจกับคนที่ได้เนาะเสียใจกับคนที่ยังบ่ได้มื้อนี้บ่ต้องเสียใจดอกไปใหม่ตามต่อตามติดฮานอยเรามีกันทุกวันแก้ตัวได้หลายรอบ เพราะว่ามีตั้งสี่น้อยหาน้อยสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ ทุ่มครึ่งได้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็อีกทุ่มครึ่งเนาะสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งนะคะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ โอ้ยได้ยินเสียงแล้วเพิ่นว่าโอ้ยชื่นใจเด้เนาะได้ยินเสียงแจ้วๆอีกแล้วคิดฮอดมาดามพะนะมาดามก็คิดฮอด เอฟ ซี คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใจสิขาดบ่ได้ลงคลิป สองสามมื้อที่ไปเที่ยวเนาะสนุกสนานเก็บเกี่ยวความ แฮปปี้สมหวังมาฝากมาตอนหมดสุขูสุคนพ่อแม่พี่น้อง เอา ให้เพราะว่าเป็นการที่ว่าไปเที่ยวพักผ่อน หย่อนใจ แต่ว่าสมองยังไปหา เอฟ ซี คือเก่า <laughs> คือฮอดคือเก่าอุ้ยปากหวานเดี๋ยวมาดามติ บ่หวานยังบ่ทันได้มีผู้มาซิมเทียปาก แล้วบ่รู้ว่าหวานหรือบ่หวานอ้าวจัดไปบาดนี้มาเขาเรื่องเขาเล่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้าและหลุดเนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ให้พี่ให้น้องในเบื้องนำ ให้เพิ่นหาเพิ่นอยากไปนำเฮาเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอสิเว้า สิเว้าซ่าซ่าบ่รั่วสิบ่พยายามบ่ให้ผิด เอฟ ซี ว่าทั้งเขียนทั้งหัวเราะมาดามเอ้ยติ อันที่ว่าเฮ็ดของเพิ่นผิดเนาะแต่ว่าเป็นถูกไหมลาวพัฒนาของเอ่อน้องนับเงินเนาะ เขียนผิดแต่เป็นถูกแต่ว่าบ่ฮู้ไผผิดไผถูกแต่ว่าหักถูกไปแล้วแต่ว่าซ่องล็อกจิกถูกถล่มเลย <laughs> ซ่องล็อกจิกบ่เข้าเพิ่นให้มาสองเทื่อพ่อแม่พี่น้อง ก็เห็นว่าวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามาดามก็ส่งไปเลยเบิดแต่เพิ่นให้มาบัดเพิ่นส่งมาเทื่อที่สองบ่รู้บ่เห็นแต่ว่าพอไปเปิดอีกครั้งนึงว่าเอ้าอันสุดท้ายนี่ก็สิเป็นของมื้อนี้ตัวว่าซั่นก็จัดทนแล้วเข้าเป๊ะเสยเนาะลาวพัฒนาเอ้าคือเว้าด่วนนี่คือนานเว้าของเจ้าของแท้บัดติ มาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาขึ้นฮอดสุขูสุคนฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นมื้อนี้ และออกสายๆย้อนว่าฝนตกบ่เซาเสียงสังกะสีสิดังย้านบ่ได้ยินเสียง ของดารามาดาม ว่าสันเด้โอ้ยบ่อยากได้ยินเสียงดอกข่อยแคปเอาแต่หน้าจอตัวเลขข่อยก็ไปแล้วมาดามติอ่ะยับมาพ่อแม่พี่น้องเว้าไม่บาดนี้ มาดามให้วันนี้รูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดสี่แปดห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเบิ้ลจะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่แปดสี่ศูนย์สี่สามตัวเม็ดเดียวหางเดียว แปดศูนย์สี่ด้วยค่ะอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเมื่อวานก็ไปศูนย์เด้ ไปศูนย์ไปแปดศูนย์อยู่เด้เอ้าตัววิ่งตัวรูดตัวเก้าเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ตัวติดบ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ จัดไปเพื่อจะเข้าจะปังคันบ่เข้าบ่ปังกลับขอโทษขออภัยไว้หน้าที่นี้เนาะค่ะเนาะ เอาไปต่อ ตามติดของซองสุวรรณแตกสามรอบจู่ๆคือกันรอบปกติรอบรอบสามัคคีเก่าๆรอบปกติ เอ้า รอบปกติเข้าตัวใดละมาดามเข้าหนึ่งห้าเนาะปกติเข้าหนึ่งห้า วี ไอ พี เก้าเก้าอีกเก้าเก้าเพิ่นมาสองรอบเพิ่นพี่น้องเก้าหน้าเก้าหลังมาคือดีแท้เจ้า มื้อนี้ไผสิไปกับซองสุวรรณซองสุวรรณให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อย สามกับห้าสองตัวสี่หางสามห้าสามหก ห้าหกห้าเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหางสามห้าหกสามห้าเจ็ดสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่ห้ารูดที่ห้าเน้นไปที่ ห้าหกห้าเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามห้าหกบุ้ยเบาคักเนาะปานนั้นว่าสิบ่อยผิด เน้นหางเดียวเม็ดเดียวสามห้าเจ็ดพ่อแม่พี่น้องค่ะขอโทษขออภัยไปต่อไปต่อ กับขอบบุญขอบคุณ ซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆหมู่บ้านบ่มีผู้แตกสามตัวแต่ว่าไปสามรอบหลายคู่หลายคนมื้อนี้ไผสิตามของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่ม ให้มาหมู่บ้านนี่เข้าไปสามรอบคือกัน รอบปกติศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ รอบเฉพาะจิตแปดศูนย์ศูนย์แปดปิดท้าย วี ไอ พี กับแปดศูนย์ศูนย์แปดอีกตัวเน้นตัวจัวเขาตรงๆรอบ วี ไอ พี เนาะอ่ะจัดไปวันนี้วันใหม่ไปต่อตามติด เซียนหนุ่มให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยศูนย์กับสองสองตัวสี่หาง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดสองแปด เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหาง สองศูนย์เจ็ดสองศูนย์แปด คุณนะศูนย์สองเจ็ดพ่อแม่พี่น้องศูนย์สองแปดศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดสองแปดสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวตัวเน้นนะคะ ศูนย์สองแปดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกพารวย ล็อกจิก เลขล็อกจิกเมื่อวานก็ไปสามรอบจูๆผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกจิกพารวยให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยศูนย์กับสอง สองตัว สี่หาง สองตัวก็จะมีศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง สองเก้า สองหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ สองสอง สามตัวสามหาง ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองเก้า สองหนึ่ง สามตัว เน้นเม็ดเดียวหางเดียวศูนย์สองเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครของเพิ่นกับเขารอบพิเศษรอบปกติรอบ เออรอบพิเศษรอบเฉพาะจิตเนาะแล้วก็ วี ไอ พี ของล็อกกิ๊กพารวย ขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่าต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าของเลขลับนางฟ้ากับสามรอบคือกันเด้ โอ้บ่เป็นสามรอบ แตกรอบสามัคคีนี่เข้าบนล่างพ่อแม่พี่น้องหมานจู่ๆเลยผู้ใดไปน้ำเพิ่นรอบสามัคคี แล้วเพิ่นก็ยังมา เข้ารอบ วี ไอ พี อีกเก้าเก้าอีกเก้าเก้ามาสองรอบ ของเพิ่นแล้วก็แตกบนล่างหนึ่งรอบมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาตามต่อตามติด เลขลับนางฟ้าให้มา รูดสี่นอยถึงห้านอยเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางอ้าวคือเป๊ะเถอะละเลขลับนางฟ้าค่ะ ก็ได้ตัวเก้าฮักแน่แถวบาทที่ละนี่ จัดไปพ่อแม่พี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เลขลับนางฟ้าให้มาแต่ตัวเน้นเพิ่นบ่คือเก่าดอกเน้นให้อยู่เก่าหาเนาะยังบ่ทันมามื้อนี้บ่เนี่ย เลขลับนางฟ้าให้มารูดเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดห้าเจ็ดหกเก้าห้าเก้าหกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหาง เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ห้าเก้าห้าเก้าหกสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดเก้าห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใครก้าวขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้า ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆ ของชอแช่ชัยค่ะต่อไปชอแช่ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ห้ากับ เอ่อเพิ่นเข้าไปรอบปกติเนาะห้าหนึ่งตรงตรงตัวเน้นตัวเจาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอแช่ชัยให้มารูดสี่นอยถึงห้านอย สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองเจ็ดสองแปด สี่เจ็ดสี่แปด เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่ สามตัวสามหางสองสี่เจ็ดสองสี่แปดสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองแปดสี่เจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวสองสี่เจ็ด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดาดาผ้ารวย เข้ารอบกาชาด เข้ารอบกาชาดนะคะ กาชาดเข้าไปสองหนึ่งหนึ่งสองเข้าตัวกลับแต่ ก็เข้าตัวเด่นพอเนาะมือนี้มือใหม่ไปใหม่ กับขอบคุณขอบคุณช่อเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ แล้วก็มาต่อดาดาพารวยดาดาพารวยให้มารูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยเก้ากับแปดสองตัวสามหางเก้าแปด ศูนย์เก้าสามสี่สามตัวสามหางห้าเก้าแปดห้าศูนย์เก้า สองสาม สองสามสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เออสองตัวเน้นไปหนึ่งหางเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าแปดแล้วก็สามตัวเน้นไปที่ห้าเก้าแปด แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครกับขอบคุณขอบคุณ น้องดาดาพารวยคนสวยในซอย ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะเลขมีที่มาเป็นจังไดเนาะ เป็นจังไดฝนตกหนักบ่พาฝนบ่ไหวบ่เมื่อวานนี้คือบ่ไปพายุเข้าทางหนองบัวลำพูเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดอยู่เขตหนองบัวลำพูก็ เอ่อให้ระมัดระวังการเดินทางเนาะเพราะว่าถนนลื่นเนาะ ฝนตกสองสามมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องตกลิ้นมื้อคืนก็ตกหมดคืนเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันเซาอยู่มาลอกปอกแปกอยู่ อ่ะ เลขนี้ที่มาเป็นจังใดไปต่อตามติดตามใหม่ให้มาตัวเก่าแบบเก่าปานเลขลับนางฟ้าบาทนี่ เบิ่งดูนี่เป๊ะบ่นี่ แก้โตบ่ บ่ได้เอาของเก่ามาเล่าใหม่เด้อนี่ เป๊ะเลยเอาจัดไป เลขมีที่มาให้มารูดเรารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสี่กับ สองสองกับสี่สองตัวสี่หางเจ็ดสอง เอาสองเจ็ดสองแปดสี่เจ็ดสี่แปดเบิ้ลสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง เจ็ดสี่สองสองสี่เจ็ด <laughs> ว่าบ่ได้ก็ยังผิดอยู่ <laughs> โอ้ยกราบกระโดดขอไปโอ้ยพี่น้องสองสี่เจ็ดสองสี่แปดสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่สี่รูดที่สี่เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นตัวโคละอันอยู่หรอกพ่อแม่พี่น้องเน้นไปที่สี่เจ็ดสี่แปดสามตัวเน้นคือเก่าเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่เจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชค มื้อนี้โอเคบ่นี่พี่น้อง คุณยายคะคุณยายที่โทรมา เราอันเราเบิ่งแล้วเราสิว่ามาดามโทรมาโลดเด้อเรา แฟนคลับตัวยงตัวจริงเสียงจริง ของแมวน้อยนำโชคเพิ่นเข้าสองรอบสามรอบพุ่นเด้เจ้าคือเฮ็ดสองรอบหนึ่งพะนะโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อมื้อนี้เป็นจังไดนี่เบิ่งคักไปของเพิ่นเข้าบ่มาเป็นเบิ่งคักอยู่เด้คันบ่ว่าตาลายมื้อคืนนี่เนาะ คันบ่ว่าตาลายมื้อคืนนี่เบิ่งให้บ่ทีบ่ถ้วนอะคันเบิ่งทีเบิ่งถ้วนก็ดีใจ มื้อนี้ไปไม่ตามต่อตามติด เอาของเก่าออกไปของใหม่มาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องคะของแมวน้อยนำโชค ของเพิ่นบ่ผ่านมื้อวานเนาะว่าแม่นบ่ผ่านนั่นล่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่แมวน้อยนำโชคให้มารูดสี่น้อยถึงห้าน้อยสามกับห้า สองตัวสี่หางสามหนึ่งสามสี่ห้าหกห้าสาม ตัวกันสามเจ็ดสามหกอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องคะสองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปที่สามหนึ่งสามสี่แล้วก็ห้าสามแคปหน้าจอกราบขอบคุณขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ